เออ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  โอ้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  ยนะ ละพ่อจะได้เข้าท่านพระองค์หลวงนี่ละเพิ่นโนพ่อ เมืองกุชีนาลาดอกแก้วไก่ขันเด่นกวง หัวใจนางสือล่วงเป็นโวยโวยนั่นวี วี สักกุณาบางบีขันในดาวคู่สุเน ได้เข้าพระนอแก้วเสด็จจากไกลนี้เดโน น้ำตาไหลน้องน้องดอกผู้คนดอกเขียว พากันน้องน้องให้น้ำพองนั้นกันดู โอ้ยเดโนน้ำตะไหลอาบแก้มห้ำหน้าอยู่สุไลเดโน สกุณาทั่วคายอยู่ในโลกสงสารเดโน พากันตกมาไต่สัวเซลกันเต็มดาว พระองค์นี้ละพันแล้วเสียงเสียวเสียวนั้นสู้ สู้ โอเดโนเสียดองค์พุทธเจ้านี่พันแล้วอยู่เมืองเดโน บ่มีไผดอกสิยังน้ำตาอยู่ขันน้องไหลเดโน เมืองใดๆบ่มีคนพ้นอังอ่อนดอกหุ่น มีแต่น้องน้องย้อยไหลลงเป็นเงา โอ้ยเดโนองค์พระพุทธเจ้า นี่พานแล้วอีพ่อ อีพ่อเออ เออเออ โอ้ย หัวใจนางสิหลุดลวงเป็นไว้โอ้ยเป็นวีวี สากุณาบวงบีในดาวกูสู่แนว ได้ข้าวพนอแก้วเสด็จจากไกลนี้ น้ำตาน้องน้องไหล ต่อผู้คนแห่ห้อง
ฟังเสียงเฮือนเฮือนกองท้องฟ้าเงาสะเทือนฝน สิบหกผมทั้งบนดอกวันไหวสะเทือนเท่า ทอละนี่นางเป่าพื้นแผ่นดินกะกวยแกง เอ้ยฟ้าเก่าห้องผ้าแรงขี้ดินแห่งไงน้อง เมืองนาคเสียงตื่นกอง พระองค์จากไล่หนี น้ำตาไหลนองลงขันกองลิ้นขันลงย้อย สุมนาคีโตน้อยทางนาคา กันโต ใหญ่ พากันห้องหำให้เสียดายเจ้านอผู้ทอง เสียดายเด้จนนางโอน้ำพาเนตรน้องไหล เสียหาไผมาแทนแก่นพระธรรม บ่มีทาน ฝูงนาคาก็เป็นลานนาคีก็เป็น หมื่น พากันให้สะอื่น สะเทือนน้ำเมนาที เอ้ย เอ้ยเอ้ยโน โอ้พระเจ้าพี พระเจ้าพีศรีสุโธ พระพุทธเจ้าของเฮามาคือมีพระชนมายุสั่นแท้ เพียงแปดสิบปีเท่านั้นบัดพวกเฮาเหล่านาคอุปติกะคือมีอายุเป็นหมื่นๆปีเฮาสิหาไผมาแทนโน พระเจ้าพี
พระพุทธองค์เป็นรูป เป็นสังขาร บ่แม่นกายทิพย์คือพวกเรา มีธาตุสี่ขันธ์ห้า ย่อมแตกดับสูญไป ตามกาลเวลาของพระชนชีพ แบบมนุษย์ทั่วๆไป พระองค์ทรงอุบัติเกิดในสักยาวงศ์ทรงอภิเษกสมรสแต่มีพระชนมายุสิบหกปีกับพระนางพิมพายโสธรา ได้เสด็จออกทรงผนวดเมื่อพระชนมายุยี่สิบเก้าปีซึ่งพระองค์มีพระกุมารราหุลซึ่งเกิดเป็นพุทธทายาททรงผนวด ทำปทุระ จิริยาหกปี จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สี่สิบห้าพรรษา และมีพระชนมายุแปดสิบปีก็เสด็จสู่พระปรินิพพานในวันอังคารขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีมะเสง
โอ้ยพ่อแม่เอ้ยส่วนว่าทางนาคน้ำพากันโศกอาสัน จาบันกันทั้งเมืองดอกพวกนาคาไต นับถือองค์พุทโธไทยเหนือไผกูสุยางพวกหมู่คนยางยง ยงบ่ถือมันดอกทอง เสียดายเด้อ เสียดายพระพุทธเจ้าได้ละลวงไล่หนี มีแต่น้องน้องไหล ดอกลังลงลิ้นนาม นาข้างามทางไต นาขี้เป็นหมูหมู ทั้งแปลงกายได้บ่ได้กะถือมันบ่หวั่นไหว พญานาคนอไทยผู้มีรูปกายทิพย์ เขาไปเมืองอินเดียคู่สุตนบ่เหลือไว้ พากันไปเข้ามาไหว้พระบ่ลมมาสบทาน ไปกับเทพนอทานไหลหล่นดอกลังน้อง พนางนากูจังน้องได้ตั้งแต่ขน้องไหล บ่มีไผสิมาสอนเทศนาละโนเจ้า เดือนสิบเอ็ดพ่อเพ่งนั้นเคยบูชาขมาบอกเอาบังไฟจูดขึ้นถวายท่านอยู่สุปี นิพพานแล้วจังสีพญานาคบ่เศร้าเหตุ จุดบังไฟถวายองค์โนพุทโธ บ่เศร้าไว้ เดือนสิบเอ็ดเพ่งใดปีใดๆก็คือเก่า พญานาคของหมูเจ้า บูชา ไหว เอ้ย นอพุทโธ บูชาเจ้า นอพุทโธ เอ้ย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  ยเออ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  โอ้ยโอ้ ยโอ้ยละเนอ